สวัสดีครับ พี่น้อง สุผู้สุคนครับมื้อนี้ น้าตุ้มพามาเที่ยวสวนครับ พามาเก็บผักครับ สวนนานะฮะ นี่ครับสวนอีสานของเฮานะครับ กับบรรยากาศกำลังจะเข้าหน้าหนาวครับ อันนี้เดือนพฤศจิกา พฤศจิกาครับพอดีมา เบิ่งบักกอกครับพามาเบิ่งสวนเพิ่นเป็นจั่งใด มีหยังแหน่ นะครับ ก็บ่แม่น บ่ได้มาบ่อยๆครับนานๆจะมาที่ ก็สิมีหยังเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างมั้งนี่เริ่มจากกอไผ่ก่อนเลยครับเนี่ย เพิ่นกำลังปลูกไผ่เพิ่ม ไผ่อิหยังก็บ่รู้ <laughs> ไผ่อิหยังก็บ่ฮู้ครับก็เบิ่งไปเรื่อยเลยกันครับ ก็เลยรู้จักก็คอมเมนต์ไปเนี่ยเพิ่นเฮ็ดหยังไปก็ มีกองดินกองนี้ ขุดดินไปใส่บุมีปั๊มน้ำด้วย เป็นปั๊มบาดาลครับเจาะน้ำบาดาล นะครับสวน มีห้องน้ำพร้อม ใกล้ๆพุ่นก็มีต้นบักอิหยังนะต้นบักนัดเห็นไหม นะครับต้นบักนัด ต้นบักนัดโอ้มีขั้นจองพร้อม ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในบ่อก็ได้นี่ต้นนี้ นี่ก็ตำมะฮุงครับ เนี่ย เห็นบ่าวเฒ่าเราไปกินดูครับ ผักขั้นจอง นี่ก็ตำบักฮุง โอ้ไผ่จักไผ่หยังดอก มีชื่ออยู่มั้งแต่เฮาบ่ฮู้จัก ในสวนมีห้องน้ำด้วยมีห้องน้ำพร้อม นี่ หม้องเก็บอุปกรณ์เกษตรครับ กาช่ำ ต้นบักเขียบ จากเบี้ยกลายเป็นต้นครับ จากเบี้ยกลายเป็นต้น อันนี้ผักอีหุ่มบ่นี่นี่ผักอีหุ่ม ผักอีรุมผักมะรุมต้นขนุนต้นบักมี่ครับ มีหลายครับจัก อะไรหลากหลายครับนี่พริก ต้นบักมี่ต้น อย่างนี้บักนาว บักนาว ต้นอย่างน้อนี่ ต้นอย่างบ่แลนดิดอ่ะ นี่ครับอีกไฮไลท์หนึ่งของที่นี่ของหม้องนี้ นี่ ใส่หล่อแมงครับนี่ ไฟหล่อแมงครับเนี่ย กะละมังนี่ก็ใส่แมงเวลาแมงมันชนมันก็สิตกลงนี่แหละนี่ ตกลงนี่แหละเอามาเก็บเอา ตอนเช้าครับ มีน้ำไว้บ่ให้มันหนีบ่ให้แมงมันหนีนะ ครับ ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับทุ่งนาครับ กำลังสิได้เกี่ยวแล้วพร้อมจะเกี่ยวแล้ว น่าจะใกล้เกี่ยวแล้วถอกเหลืองแล้วครับ แก่แล้ว ทุ่งนาสีเหลืองครับ นี่ครับ ไฟหล่อแมงครับ จะมีสี ล่อแมงเนาะสีแบบม่วงๆอ่ะอันนี้สีฟ้าๆ เต็มเลยครับกระมังเต็มเลย จากกระมังล่ะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 21กระมัง ก็น่าจะได้หลาย เดี๋ยวไปข้างในอีกที่นึง เดี๋ยวพาไปชมข้างในครับ ต่อระบบน้ำ น้ำเป็นน้ำบาดาลโอ้นี่ผักขาดผักขาดเดาลิ้น เห็นมั้ยนี่ผักขาด ออมเนาะ จะออมปลาออมกบได้หมดครับออมน้องงัวก็ได้ มาส่วนนี้เอาแต่เนื้อสัตว์มาได้กินเบิดเลย บักพริก จากอ้อมกับผักขาด พริกบักเขือก็มีนี่บักเขือใส่บักเขือพร้อมครับ ใส่มะเขือด้วย นะ โอ้หลายอย่างหลายอย่าง ปลูกจังบูทางเหมือนเดี๋ยวไปเบื้องข้างบนครับ นี่ไฮไลท์คือต้นนี้ครับนี่ต้นบักกอกครับนี่ บักกอกใหญ่ ว่านะ บักกอกใหญ่ครับ โอ้ หน่วยดกหน่วยดกหน่วยดกอยู่ โอ้ดกดกดกดูด้านนี้ดูด้านนี้ เบื้องนี้ครับ ถือเป็นไฮไลท์เลยต้นบักกอกแล้วเนี่ยสุดยอดเลย ว่านะ เต็มแล้วครับ เอาแก้วนี่ ไปน้องโทรมา อ๋อนี่ครับ เดี๋ยวเบิ้งนี่ครับนี่ต้นทุเรียน ทุเรียนก็มีครับนี่ ทุเรียน10 ต้นครับไอ้ที่ ห่อผานี่คือทุเรียนนะครับ2อันนั้น 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ทางคุณครับหนึ่ง ไอ้ห่อผาเขียวคือทุเรียนครับ ทุเรียน บ่ตายเหรอยายว่ามันแตก ใบพี่ใบแล้วที่ใบมันโป่งใบไม้แล้วมันสิบ่ตายแล้วครับมันสิ เกิดไปเรื่อย นี่เห็นไหม ใบไม้มันก็ออกมา ปลูกได้เกือบปีแล้วว่ะท่านเกือบปีละ โอ้เมื่อกี้ ไม่ได้เปิด ภาพครับ ต้นไอ้นั่นอะต้นอะไรนะต้นอินทผลัมจะพาไปเบิ้งไหมครับย่างอีกรอบนึง อันนี้ก็ทุเรียนเหมือนกันตอนนี้อ๋อนี่ทุเรียน นี่ก็ทุเรียนคือกัน ปลูกแซมแซมไปครับต้นไม้ต่างๆ อินทผลัมก็ เยอะเยอะอยู่ครับนี่อีกหนึ่งต้นละ โน่นอินทผลัม เป็นเบื้องดงที่หนึ่งดงอินทผลัมเด้อ นะครับเดี๋ยวไป จะไปเป็นอินทผลัม เป็นดงเลย เป็นดงเลยครับ เนี่ยอันนี้ใกล้จะเป็นดอกเป็นผลละ มีต้นใหญ่สุดละปลูกมาได้ ปีสองปีแล้วมั้งคนว่านี่ครับยายว่า นี่ต้นใหญ่ครับเนี่ย ต้นใหญ่ อินทผลัมอันนี้เป็นดงเลยอินทผลัมหลายต้นครับ หลายต้นครับ <laughs> อันนี้โอ้โห เจอไฮไลท์ครับ มิ้มผึ้งครับเนี่ยรังผึ้ง อันนี้ต้นมะเขียบ น้อยหนานะครับมะเขียบก็หลาย มะเขียบ ต้นแค่ เอา อันนี้มะพร้าวครับ มะพร้าวอะไรไม่รู้ น้ำหอมหรือเปล่าบอรู้ นี่ใบอย่างคือต้น อย่างคือเป็นใบต้นหมากยางมั้งนี่ อันนี้ไม่รู้ต้นครับหรือว่าต้นอย่างไร มันผักปังครับสีม่วงๆนี่ใส่น้ำไหม เราก็สิจำได้ยังมั้งว่าเราปลูกในไว้ปลูกไม่ปลูกเข้า ไอ้ที่เนี่ยครับรอยหดน้ำไหมคือปลูกไหม นะครับรอยหดน้ำไหมคือปลูกไหม นี่ผักปัง ไม่รู้ว่าสิเอิ้นส่วนยังดี ผสานผสมผสมประสาน ผสมประสมประสาน นี่ครับออนซ่อนต้นบักกอกต้นแบบว่าเป็น ตัวชูของสวนนี้เลยครับบักกอกใหญ่ อยู่มานานหลายปีแหละลูกดกตลอดที่เราต้นใหญ่ครับ นะครับ โอ้บักฮุงเริ่มเบิ่งบักฮุงมีหน่วยเดียวครับ มีทุกอย่างครับมาสวนนี้เอาแค่ เอาอย่างไร ว่ามีเนื้อสัตว์กะ หาท่านไหนไปต้มไปแกงไปตำกินก็ได้ มีปลาร้า มีปลาร้าจบเลย มีปลาร้าจบเลยครับ นี่ต้นยังบุนี่ มีปลาร้าจบเลยไม่มีเนื้อสัตว์ก็ได้ พูดนะต้นมะกอกไง
มากองเงินล้านแล้ว
กอกเงินล้าน
โอ้หล่นซะเนาะ
มันบ่ล้นเลยบ่มะกอก
หล่นแล้วไงเก็บเต็มคุ
อ๋อเก็บจ้า ฮัลโหล ได้อะไรหนูหนูได้อะไรครับ เก็บยังมากเก็บยังง่าบักยังนะ โอ้นี่ของเราที่ได้วันนี้เหรอ ปาดเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลย
นี่อะไรนี่บักกอกนี่บักกอก
บักตอก
ตัวฝักยาวจากสวนครับ ปลอดสารแน่นอน
ไอ้กุ้ง ไอ้กุ้ง
อันนี้อะไรอ้าว นี่บักซีดาสีชมพู ไม่น่ะไอ้ฝรั่งสีชมพู
หลัง ไอ้กุ้ง
จ้านี่อะไร
เดี๋ยว
บักแตง
ที่ ปักเกงอ่ะ
บักแตงกวา
อันนี้อะไร
บักแตงกวา
เต็ม
อันนี้ตัวฝักยาวตัวฝักยาว โอ้ กินมาเบิดแล้วซ้ำนี่ย่าไปร้านกินมาเบิด
ตรงนู้นก็ไม่รู้
เนี่ย บักกอกมันสิหล่นเขาก็เก็บเอา มันหล่นดีที่สุดครับเพื่อมันสุกแล้วมันตัดขั้วตัวมันเองใส่เมื่อกี้หล่น เน่าบ่
เน่าเลยนี่
ไหนนี่วะ
นี่คือเขียวเลยมันเห็นสุกขนาดนี้
ใส่นี่ไง
นั่นได้อีหลานเป็นมนุษย์หนึ่งมันบ่
ไหนดูเนี่ยนั่นต้นลูกนึง
ยึดไต่ย่างไป
งามมาแล้ว นี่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 ยี่เปล่า นั่นละโอ้โห
อันนี้บัสน้ำแมว
ไปใส่ไปร่วนน้ำมูล นี่มันหล่นเองประกอบหล่นเองครับสุกแน่นอน โอ้ยดีๆอย่าล้ม สุกแน่นอน โอเคไปละคลิปนี้ ชมสวนแบบว่าหล่นอีกแหละเสียงมะกอกหล่น เสียงมะกอกหล่น นี่แหละมะกอกจะลงหัวแบบนี้แหละ <laughs> มะกอกหล่นหัว เดี๋ยวนะ กำลังไปเอา จ้า
ไอโล
ไหนเมียวเป็นไงลูกใหญ่ไหม โอ้ลูกใหญ่ เอาใส่ถุงไว้ โอเค เอาละครับคลิปนี้ก็ พอประมาณเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ ครับเดี๋ยวมีโอกาสมาแวะเวียนมาเที่ยวอีกทีนึงเด้อมาเก็บผักเก็บ มาเบิ่งสวนมาเบิ่งความคุ้มหนามาเบิ่ง อีหยังล่ะอินทผลัม มาดูทุเรียน มาดูพืชปลูกยาก นะพี่ครับคลิปนี้ลาไปกันแล้วครับขอ คุณทุกท่านที่ ขอมารับชมด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ก็ ถ้าชื่นชอบก็กด ไลค์กดแชร์กด อะไรให้ด้วยนะครับ โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
โอ้ยจะวันมัน ต่อยมาแต่หมู่บ้านมันแข็งยิ่งอายว่ามันแข็งแต่มันหนึ่งหยัง